ค่ะมื้อนี้มาตามตำลาวพ่อลีชุดหกตัว ชุดสี่ตัว ลงไปแล้วเด้อค่ะ อันนี้เพิ่น ให้มาอีกเป็นชุดที่สองหกตัว แบบว่าเพิ่นว่ามันเข้าได้ทั้งสามตัวสี่ตัวแล้วก็สองตัว มันเอาไปซื้อได้หลายอย่างเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยมาลงให้เป็นชุดสอง ชุดแรกสี่ตัวลงไปแล้วค่ะ เพิ่นให้มาแล้วจะเป็นตัวใด ชุดหกตัวพ่อลี ลองไปติดตามชุดหกตัวได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับพอลลี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาตามเลขตามเล่าชุดหกตัวให้พอลลี่เนาะ
ครับ
ไอ เอฟ ซี นะครับของพอลลี่ไอ เอฟ ซี บางคนก็ถามหามาบ่เห็นลงเนาะ อยากได้หกตัวมันเข้าสี่ตัว
มันมีโอกาสสี่ตัวสามตัวครับ
สามตัวดี
มีโอกาส
อืม มีโอกาสได้เนาะนะครับ
ครับ
หรือว่าผลงานก็มีให้เห็นเรื่อยๆดอกเด้อเขาชุดสี่ตัวเขาสามตัวพอลลี่เนี่ย สองตัวก็มีให้เห็นเนาะพอลลี่เนาะ
ครับ
อืม ก็รู้สึกว่า ของเขามีผลงานบ่พอลลี่
ของเก่า
อืม
แปดแปดมี
อืม
มันมีแค่ผลงานอันนี้
ก็ก็แปดสามนั่น
วันที่ยี่สิบเก้ากับวันที่หนึ่ง
เนาะ
วันที่หนึ่ง มันออกเลขเบิ้ลแปดแปด
พอเลิกเบิ้ลเนาะแปดแปดนะครับ
นี่เสียดายอยู่
แปดสาม
ลืมบอกเพิ่นสุเทียเด้เพิ่นรีจับก็สิจับแปดแปดนี่ ส่วนมากสิจับจังซี่เด้อครับโทษเด้อ โทษเด้อครับสิอธิบายอันที่มันออกมา เลขเด่นพ่อใหญ่ลีนี่ให้แปดกับอิหยังหมอรวย
แปดกับห้า
แปดกับห้าแปดกับห้านี่บ่แม่นว่าสิเอาไปวิ่งอย่างเดียวเด้ครับ ถ้าสิเบิ้ลต้องเอาสองตัวนี้ไปเบิ้ลความหมาย
เอาไปเบิ้ลก็ได้คือกัน
แม่นสิเอาบ่ได้บอกเพิ่นซื่อว่าเอาสองตัวนี้ล่ะไปเบิ้ลคันสมมุติว่ามีแปดอยู่แล้วเอาแปดไปเบิ้ลคันบ่มีเขาบ่เอาคันมีห้าเขาก็เอาห้าไปเบิ้ลห้าห้าจังซี่ก็ได้ไหม
อืมหมายถึงว่าบ่มักหกสอง
บ่สมมุติว่ามักเลขเบิ้ลไหม
เข้าใจอยู่
เบิ้ลเบิ้ลสิเบิ้ลตัวใดนอว่างั้นไหม
หมายถึงว่าพอลี่มีจับมาแล้วเบิ้ลอ่ะหกหกสองสอง
ครับครับ
ใครบ่มักหกหกสองสองเอาเด็ดไปเบิ้ลก็ได้
เออแมนแมน
ตะวางสั้น
บ่แมนว่าสิเอาไปวิ่งอย่างเดียวครับ
เออเนาะนะครับ
มันเข้าใจกันละ
นะครับมาเลยถึงมาเบิ้ล
เดี๋ยวสิอธิบายบอกอีกทีหนึง
เออจุดร่วมเนาะ
มาเบิ่งชุดไอ้ของวันที่สามครับ คือมื้อนี้ล่ะ
เออ
วันที่สามมื้อนี้นี่ วันที่สาม
อ่ะ ที่สามมาชุดหกตัวเป็นตัวอย่าง
อ่าชุด ชุดหกตัว วันที่สามมีสองหนึ่งสี่ เจ็ดแปดห้า
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
สองหนึ่งสี่เจ็ดแปดห้าเด่นหนึ่งกับสองเบิ้ลสองสองศูนย์ศูนย์เด้อค่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ครับอันนี้บัดนี้สิอธิบายเด้อครับเด้อ
อืม
สมมุติว่าหกตัวของพ่อใหญ่ลีนบ่มีเบิ้ลแม่นบ่ครับถ้าสิเบิ้ลนี่เบิ้ลตัวใดนอนนอกจากไอ้สองสองกับศูนย์ศูนย์นี่คันเฮาบ่มากันนี่ก็คือ มันมีอยู่เลขเด่นก็คือหนึ่งกับสองอยู่หม้องนั้นอยู่ครับ สามารถเอาเป็นหนึ่งหนึ่งได้สองสองได้เด้อครับเด้ออันนี้บ่ได้บอกก็คิดว่ามันเพิ่นสิเข้าใจแล้ว มันก็เสียโอกาสว่างแปดแปดว่างหนึ่งอะน่ะ
ครับสามารถเอาเล่นเป็นเบิร์นได้เนาะ
คือ ครับครับ
หรือว่าไปซื้อจับตัวเพก็ได้ว่าไปนัง
ครับ
หรือมักเบิ้ลก็เออสองสองมามักศูนย์ศูนย์มามักก็ไปเอาหนึ่งหนึ่ง
คันมักซื้อเลขตัวเดียวกับนั่นล่ะครับ ตัวเด่นนั่นแหละมีหนึ่งกับสอง
ครับผม เอานะครับก็นี่ก็คือชุด เออเนี่ยชุดเอ่อหกตัวจับเองเนาะ
ครับ
เอามาเบิ่งพอลี่จับให้ครับผม ชุดหกตัวพอลี่จับให้นะครับคัดคูเด่นมาให้เรียบร้อยนะ นะครับ กสิมีนะครับเลขหกตัวสองหนึ่งสี่เจ็ดแปดห้านะครับเด่นหนึ่งกับสองเบิ้ลสองสองศูนย์ศูนย์เนาะ
ครับ ครับ
ส่วนเลขสามตัวจับให้นะครับเป็นหนึ่งหนึ่งสี่ สี่เจ็ดห้าเจ็ดสองเจ็ดหนึ่ง นะครับจับสองตัวให้น้ำก็เป็นสองสี่ สองห้าแล้วก็สองหนึ่งเนาะนะครับสามารถเล่นได้ทั้งสามตัวสองตัวเนาะพอลี่เนาะ
ครับผมครับ
ให้ตัดได้สามตัวเล่นเลข เลขสองตัวก็ได้คืออะไรตัดที่สี่เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งเสีย แล้วก็สองสี่สองห้า สองหนึ่งเนาะไอ้ที่เล่นสามตัวก็เลยเป็นหนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้าสองเจ็ดหนึ่งได้เลยเนาะพอลี่เนาะ
ครับ ถ้าสิเป็นเลขเบิ้ลแบบที่ว่าพญาลีจับให้แล้ว เอ๊ะมันก็บ่โดนใจแท้มันอยากได้เลขเบิ้ลคู่อื่นนี่เบิ้ลตัวใดให้สังเกตเป็นเลขเด่นนี่เด้อครับนี่
อืม
เลขเด่นนี่ครับมันไปเด่นนั่นตรงกับไอ้หกตัวนั่นคือเอาไปเบิ้ลได้ครับ
ครับผม
พญาลีก็บ่ได้บอกครับแต่ว่าคิดว่าเข้าใจก็เลยบ่บอกพอมาเห็นออกแปดแปดก็เลย
นะครับมานี่ก็นี่ละคือว่าล่ะก็ลงไปเรียบร้อยเนาะในตัว
ค่ะ
เลข หกตัวนะครับจับสามตัวสี่ตัวสองตัวแล้วก็สามตัวได้เลยนะครับ
ค่ะ
อืม ส่วนทางมาเลยก็ลงไอ้ สี่ตัวสอง สองคู่ไอ้น้ำนะครับว่าเป็นอย่างเนาะ เออผมว่าไม่ตื้อก็สิเห็นไปแล้วเนาะอีกคลิปหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คลิปนี้ไม่ตื้อก็ลงชุดหกตัวให้
ค่ะ
เพราะว่ามันมีมันสามารถซื้อยังไงแน่พอดี
ไอ้
สี่ตัวว่ะ
สี่ตัว
เอออย่างนี้
สี่ สี่ตัวนี่มันก็ เฮาไอ้มันสิเข้าสองตัวไหม
บ่หมายถึงว่าหกตัวเขานี่มันสามารถเข้าสี่
ไม่ใช่หกตัว
โอ้หกตัวนี่
เขาจับสี่ตัวได้เออ
หกตัวนี่มันเข้าสี่เข้าสามเข้าสอง
เขา เขาสามก็ได้
ค่ะ
ครับเฮามันมันได้หลากหลายกว่านะ
อืม ไอชุดสี่ตัวเขาจะได้แค่ส่วนใหญ่เขาสองคู่
สอง
ครับ
คู่
เออเขาคู่เขา
ครับมันนั่น
เข้าคู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง
คู่หนึ่งครับ
เออเออมันก็จะเบียดเข้ายางเนาะ
เข้าเข้าสองตัว
ครับมันคนละอย่างกัน
นี่แหละพอรีเริ่มมีหลากหลายเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
สามารถติดตามได้เรื่อยๆนะครับเนาะ อืมถือว่าผลงานมาดีดอกสลองพอลี่นะครับ ทางช่องก็ฝากไว้ติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะนะครับ อืม
เสียดายว่าเราบ่ได้อธิบายเรื่องไอ้เลขเด่นเลขเด่น พอมันมาออกเบิ้ลแม่นคิดพ้อ
พนแมน
เฮาบ่คิดพ้อหม้องบ่ได้บอกเพิ่น
พอลี่บอกว่าผมว่ามีสามตัวมันนั่นน่ะ
อืม
พอลี่ตัดแปดออก ตัดแปดแปดออก
เออ แม่นอยู่แต่ว่ามันมีแปดเด่นไว้อยู่นั่นนะ
นะก็เลยจงแปดไว้เลยจงแปดไว้ให้
เออแม่น
ที่จริงแล้วมันมีเลขเด่นเลขเบิ้ลสามคู่
แม่นสามคู่
พอลี่ตัดแปดแปดออก
ครับ
ก็เลยเอาแปดไปค้างไว้เลขเด่นไว้
แม่นมันหลายคู่ก็เลยเอาออก
ก็เลยก็เลยค้างไว้เป็นแปดแทนตัวเด่น
แต่ว่างวดนี้มีสองคู่ครับ
อ่าสองคู่กับมันว่า สามารถเรียนได้แค่นี้เลยนะครับ
ครับครับ
ก็คือเด่นหลักของเพิ่นก็คือสองสองกับศูนย์ศูนย์
ครับ
เด่นร่องก็คือหนึ่งกับสองสามารถซื้อเบิ้ลได้
ครับ
ก็ง่ายสิจะไป
ครับแม่นแม่นครับ
อืมนะครับเอาช่วยชุดจับเองทีหนึ่งพอเลยนะครับ
สูตรจับเอง
ผู้ใดอยากได้หลายตัวก็เอาชุด
นี่แหละ
นี่ชุดนี้ล่ะนี่
ชุดนี้มาสามารถที่ไปสี่ตัวสาม
เออ
ค่ะ
ตัวครับ
สองตัวได้นะครับ
ครับ
ค่ะผู้ใดมักหลายตัว
จับเองไหนเด้อนะครับอ่ะมาในชุดพอลี่จับให้นะครับ อืม
อันนี้เป็นชุดจับให้กันบ่อยู่ในใจก็จับเองก็ได้เด้อครับ
อืมนะครับพอลี่จับให้เด้อนะครับ อืม
พยายามสิพยายามหาหลากหลายผู้มักแบบหนึ่งก็สิได้เห็นอีกนะ
อืมครับผมอ่ะตามนี้นะครับ อืมลงเลยเลยลงไปเลยอ่านะครับอ่าก็ตามต่อเลยพี่น้องเอ้ยเลขพอเรียกให้มาเรื่อยๆนะขอให้พี่น้องโชคดีโชคมันกันสุขทุกคนนะครับส่วน
ค่ะ
เออนะนะครับก็ให้โชคให้มันเนาะอืมสำหรับในทางนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืมแม่ตุ้ยแล้วก็
มันปิดเลย
มึงจะเอาได้แปดนาทีเลยเจ้เฮ้ย
ใกล้แล้วได้เจ็ด
เฮ้ยก็นายคนไหนนะ
เอามันทายคนละอันเนาะ
เออเนาะ
ได้เจ็ดกว่าแล้ว
เจ็ดกว่านะครับ ก็ต้องลงให้ได้เวลานะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ตุ้ยเอา
ช่องแม่ตุ๋ย
ฝากเนี่ยฝากเบอร์โทรฝากไลน์นะ
ฝากช่องแม่ตุ๋ยด้วยรายวันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ครับ
แล้วก็
มีคนนั่น
เบอร์ไลน์แม่ตุ๋ยก็
ถามมาอยู่มีโอกาสเห็นเบอร์แม่ตุ๋ยบ่เพิ่นว่า
หนึ่งเก้าสี่ add ไลน์ก็หนึ่งเก้าสี่แล้วก็แปดแปดแปดแล้วก็เอเล็กค่ะ
นะตามนั้นเด้อนะครับหนึ่งเก้าสี่แปดแปดแปดเอเล็กนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไอดีไลน์เพิ่นนะครับ
ค่ะ
สามารถเบอร์โทรเด้อ
เบอร์โทรก็ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าศูนย์สามแปดสี่แปดค่ะ
อ่าโทรมาติดต่อได้เด้อนะครับไล่ดีมากก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
คนละกดแชร์ก็ไปตามอ่ะคนเรียกครับ
ค่ะ
โซ่ให้แม่ตุ้ยเช่นนึงนะอ่านะครับก่อนสิลงคลิปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมอ่าตามนี้เด้อนะครับคัดเอาเรียกเอาเด้อนะครับ
ค่ะ
จะได้มันมาในเฮงกันปังกัน
ค่ะ
จับมาเป็นกับเบิ้งพอลี่จับให้นะครับอ่ะพอลี่
ค่ะ
ยกชุดพอลี่จับให้นะครับ
ขอให้ เอฟ ซี โชคดี มันหมานกันมื้อนี้คิดว่าสิแขนอยู่นั่นล่ะ
อืม
ค่ะ
โชคๆมันๆครับ
โชคโชคมันมันๆกับพอลลี่นะคะลง